ค่ะเราออกจากอุทยานแห่งชาติภูผาม่านตอนนี้จะไปอุทยานแห่งชาติ อ่าภูกระดึงค่ะ
กระดึง เส้นทางไปเมืองเลย
ใช่เส้นทางไปจังหวัดเลยนะคะ โอ้ยดูดิภูเขาสวยมากเลยมีหมอกอยู่ข้างบนด้วย หมอกยอดภูเขาโอ้ดูดิสวย ต้นไม้บังนิดนึงจะไม่ค่อยเห็น อืม ฝนตกนะคะก็เลยมีปรากฏการณ์หมอกขึ้นมา บนภูเขา สวยอะ ในฝั่งนี้จะเห็นไหมอะ เออเห็นอยู่ ต้นไม้บังไม่เห็นแล้ว ค่ะแต่ภูกระดึงนี่เขาช่วงนี้เขาปิดนะคะ เราก็จะแวะเข้าไปดูสำรวจไปปั๊มสแตมป์ก่อนนะคะ หลักๆฝนกำลังจะมาอีกแล้วจ้า อ๋ออำเภอวังสะพุงตรงไปอำเภอศรีบุญเรืองเลี้ยวขวา อีกเก้าร้อยเมตรค่ะ เก้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปอุทยานแห่งชาติภูกระดึง นี่ค่ะท้องฟ้านะคะของวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม ที่เราเดินทางระหว่าง
ตรงเนี้ยผานกเขาหันหลังกลับไปก็จะเห็นเป็นผานกเขา
ผานกเขา อ๋อ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
มองกระจกเลย
อ๋อผานกเขา
เออ
ผ่านกระจก อ๋อผานกเขาข้างหลัง สวยอ่ะดูยอด ซูมนะคะ
เออเดี๋ยวขากลับไม่
ขากลับเราจะเห็น
ถ้า อาจจะได้ผ่านทางนี้ถ้าไม่มีทางใหม่
ใช่
เนี่ยดูเมฆฝนข้างหน้า
เลี้ยวซ้าย
โอเค
เห็นไหม
ชะลอ
เมฆฝน
อีกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายค่ะนี่ข้างหน้านี่
ดีดี
ค่ะ เลี้ยวเข้ามาแล้วนะคะทางเข้า
สวยงามภูกระดึง
อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ อีกประมาณสามกิโลค่ะวงเวียนเลี้ยวซ้าย ฝนกำลังจะตกแล้ว อุทยานแห่งชาติภูกระดึงอีกแปดกิโล เส้นทางดีค่ะถนน ถนนเขาทำใหม่เนี่ย ถนนสวยเนาะตรงเลยอ่ะ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายค่ะ ประมาณเจ็ด สิบเมตรเนี่ยใกล้ๆซ้ายโค้งซ้าย โอเค ตรงไปอีก ตรงไปอีกประมาณห้ากิโลนะคะกระจกจะลายนิดนึง
นี่
เพราะว่า
เมฆบังยอด
ปัดน้ำฝนเลยค่ะเพราะว่าใช่ ฝนตกนะคะตอนนี้ อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ได้อยู่ซูมนิดนึง สวยมากๆ ไปอีกห้ากิโลนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ อ่า ช่วงสถานี
ฝนน่าจะตกหนัก
สถานีตำรวจภูธรภูกระดึงนะคะ มันเป็นแหล่งชุมชนแล้วแต่
อืม
อืม ดูดิภูเขา ฮักเลยภูกระดึง
โอ้โห
โอ้ย ดูดิ
เนี่ย
วิวภูเขาหมอก
เจอภูกระดึง
หมอกบนยอดภูเขาเลยนะคะ สวยอะ
พามาสำรวจอำเภอภูกระดึง
อืม พามาสำรวจกันนะคะ หน้าฝนนี่ไม่แน่ไม่คงไม่ได้กางแน่ๆ เพราะว่าภูกระดึงเขาปิด
พามาดูเฉย
ใช่ค่ะ อ๋อ ฝนตกหนักเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> เข้าเขตภูกระดึง ตกหนักเลย ดูดิ เจอฝนกันอีกแล้ว
อุทยานไปอีกกี่โล
อีกประมาณสี่กิโลค่ะ
มองตรงไป มันเป็นน้ำตก
ตกเหรอ โห ก้อนเมฆ ใกล้ชิดมาก มองเห็นชัดมากเลย เป็นหมอกด้วยนะเนี่ย
นี่ใช่ที่ตรงกลาง
ใช่ค่ะ
นะ
หนึ่งกิโล อีกหนึ่งกิโล
ไม่ตรงเนี้ย ศาลาเนี่ย ด่านหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
นี่ไงถึงด่านแล้วเนี่ย อืม
โอ้อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เราต้องเข้าไปอีกหนึ่งกิโลเฉยๆนี่ทางเข้าด่าน
ถ่ายอ่ะ
ถ่ายนี่ค่ะถ่ายนี่ไง
ถ่ายเป็นช็อตใหม่เลย
ถึงแล้วนะคะภูกระดึง อุทยานแห่งชาติภูกระดึง
อืม
เดี๋ยวจ่ายค่าผ่าน เข้าก่อนนะคะ
ผม
เอ่อเราเข้ามาในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ เอ่อเมื่อกี้สอบถามพี่เจ้าหน้าที่นะคะ ช่วงนี้จะปิดทำการนะคะ เปิดอีกทีก็วันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ ตารางการเต็นท์เขาบอกว่าด้านล่างเปิดอยู่ แต่ไม่มีใครมากางนะคะช่วงนี้
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มองนะ นั่นแหละเขาเรียกว่าสำรวจ
นี่เป็นโซนลานจอดรถนะคะ เป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อ๋อ นี่ก็จะเป็นลานลานจอดฮอ ลานจอดฮอของภูกระดึง บริเวณนะคะอุทยานในอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะคะ ทางเข้ามาก็หนึ่งกิโลเมตร มีศูนย์บริการนักท่องเที่ยว นี่ก็จะเป็นห้องน้ำชายหญิง กำลังเดินสำรวจอยู่ค่ะว่าลานกางเต็นท์อยู่จุดไหนนะคะ อ๋อ มีจุดถ่ายภาพผาหล่มสักจำลอง อ๋อ ขึ้นถ่ายรูปครั้งละไม่เกินสามคน อ๋อ ตรงไหนด้านบนนี้เหรอ อืม
ไงขึ้นเลยนั่ง
อืม
เขาเพิ่งมาจากผานกเขา
ค่ะ
ฝนอยู่สามคืน
อ่าตรงนี้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ
เลยออกมาสำรวจดูก่อน
เราก็เลย อ่า เข้ามาสำรวจในใน ภูกระดึงนะคะ ตรงโซนนี้เขาจะบอกว่าเป็นลานกางเต็นท์นะคะ ตรงข้างล่างนะคะ ไม่ใช่ข้างบนนะคะ ลานกางเต็นท์ ก็จะอยู่บริเวณนี้แหละค่ะ ส่วนด้านบนทางขึ้นเขาก็จะไปทางซ้าย ฝนตก <chuckles> ฝนตกแล้ว เป็นทางซ้ายนี่ค่ะ แต่ตอนนี้เขาปิดนะคะ ใช่เดินไป เก็บภาพบรรยากาศจุดชมวิวก็ประมาณ
มาแล้ว
สองสามร้อยเมตร
เก็บสวนกัน
ฝนตกอีกแล้ว
จุดนี้ครับเริ่มสตาร์ททางขึ้นเขา อืม ดูเหมือนยายจะอยากขึ้นมากครับแต่เขาไม่ให้ขึ้น
ที่กางเต็นท์
ดูดูดูหน้ายายครับโอ้โหอยากขึ้นมากเลยแต่เขาไม่ให้ขึ้นเฉยๆครับโอ้ย
เชิญคุณเลยค่ะ
อย่าว่าแต่เจ็ดกิโลแมวครับ
ฝนก็ตก ดูดิ กล้อง ดีเจไออ่ะ
กิโลธรรมดาก็ยังขี้เกียจแล้ว
ดี เจ ไอ Pocket สามอ่ะ เออ เปียกฝนไม่ได้
อืม ต้นกำเนิด ภูกระดึงนะครับ ห้องน้ำนะครับ สะอาด มีห้องน้ำห้องอาบน้ำอืม สะอาดสะอาด อืม ใช่ ร้านค้าสวัสดิการ บริเวณนี้เจ้าหน้าที่บอกเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ อืม อืม นี่ครับบริเวณเสาธง
ก็จะเป็นแผนที่นะคะ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเลย ก็จะมีหนึ่งอุทยานแห่งชาติภูกระดึง สอง ว่าไอ้สองวัดถ้ำผาสวรรค์ สามสวนหินผางาม แล้วก็สี่ห้วยกระทิงนะคะ ห้วยกระทิงก็คือล่องแพ ล่องแพนะคะก็จะมีเรือ เรือหางยาวลากไปอยู่กลางๆนะคะ กลางเขื่อน เหมือนเป็น เป็นอะไรนะ เขื่อนห้วยกระทิงประมาณนั้นนะคะ เป็นแอ่งเก็บน้ำอะไรเงี้ย อุทยานแห่งชาติภูเรือนะคะ แล้วก็พระธาตุศรีสองรัก เขตอุทยานแห่งชาติ ภูกระดึงนะคะ ช่วงนี้เป็นวันธรรมดานะคะ ไม่ค่อยมีคนมานะคะ ช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนไม่มีใครมากางเต็นท์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาปิดทำการ นี่ก็จะเป็นโซนลานจอดรถกว้างมากนะคะ ห้องน้ำร้านค้าสวัสดิการก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ ที่ทำการ ที่ทำการก็อยู่ด้านหน้า อ๋อ พื้นที่กางเต็นท์ก็อยู่โซนนี้ เนี่ยพื้นที่กางเต็นท์หรือเปล่าเฮียเนี่ย ตรงนี้เนี่ย ป้ายเขาบอก ใช่ไหม ที่กางเต็นท์ โอ้ไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ตรงทางเข้ามาหนึ่งกิโลเมตรเนี่ย เข้ามาอุทยาน ไป เราก็มาสำรวจดูก่อนนะคะ
อืม อืม พื้นที่กางเต็นท์ อืม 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 พื้นที่กลางเต็นท์นะครับ
ตอนนี้สถานีควบคุมไฟป่าภูกระดึง เป็นทางออกแล้วนะคะ ก็สำรวจภูกระดึงก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของลานกางเต็นท์เมื่อกี้ แต่ช่วงนี้ไม่มีใครมากาง
อืม
ฝนมันตก เขาปิดก็เปิดทีหนึ่งตุลาคมค่ะ
ทางขึ้นลงเขาภูกระดึง
แล้วก็เดินทางต่อกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางต่อกันนะคะ ออกจากอุทยานแห่งชาติภูกระดึง จะไป
อันนี้ก็ตัวตัวอำเภอ ตรงนี้มันตัวอำเภอไง
น่าจะประมาณ
น่าจะใช่ไหมเนี่ย
อำเภอภูกระดึง
โรงพยาบาลเนี่ยเออตัวอำเภอภูกระดึงเป็นไง
อำเภอภูกระดึง
โรงพยาบาล เออชนี ไอ้นี่ อะไรเนี่ยศาลเจ้าพ่อหรือที่ว่าการ
ที่ทำการภูกระดึง
อืม เออ อืม
อีกสามร้อยเมตรวงเวียนเลี้ยวขวา
ตัวอำเภอ
อีกสามร้อยเมตรเมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่สาม
ค่ะ แล้วเราเดินทางต่อนะคะ ไปอุทยานแห่งชาติ น้ำพองค่ะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ไปสำรวจแล้วก็
ช้างสี ไปดูหินช้างสี
ใช่หินช้างสีด้วย แล้วก็ไปพร้อมสแตมป์นะคะ เราจะไปสำรวจลานกางเต็นท์
มันจะมีสองฝั่งหินช้างสีนี่อยู่บนเขา ถ้าตัวสำนักงานอุทยานมันจะอยู่อีกฝั่งเขาอยู่ข้างล่าง อันนั้นเป็นลานกลางเต็นท์อะไร
เดี๋ยวใกล้ไปถึงก็ไปนั่น
นับดาว
ไปดู
มันคนละฝั่งถ้าเราขึ้นหินช้างสีมันก็จะ ไม่ได้ลงไปตรงนู้น
เนี่ยค่ะ จุดตรงนี้เขาเรียกว่าผานกเขานะคะ
อืม
ภูเขาลูกใหญ่ๆอะ
นั่นแหละ เหมือนรูปนกเขาแมวกลางปีก
นี่อยู่ในเขตภูกระดึง
อันนี้เป็นผานกเขาแล้วเขียนผานกเขา มันน่าจะขึ้นขึ้นอำเภอภูกระดึงนะไม่ไม่
สนองตำบลผานกเขานี่ไงอำเภอภูกระดึง
หานกเขา ใช่
ตำบลผานกเขา
เออ
อยู่ในอำเภอภูกระดึง
อยู่อำเภอภูกระดึง
อ่าแต่อยู่ตำบลผานกเขาค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวลืมดง
เลย ไหนวะ
นี่ไงตรงนี้ไง
เลย
ก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวภูกระดึงเนี่ย
เลยแล้วเลยเลย
<laughs> เลยไม่ทัน
เออ
เห็นแต่ทีแรก <laughs> ไม่เห็นที่แรกเลยนะ
เออ มัวแต่มอง <laughs> ไก่สด
อืม เนี่ย เราจอดรถแวะจะทานข้าวนะคะแถวผานกเขานะคะ ถ่ายบรรยากาศให้ สูงมากเลยค่ะ ภูเขาลูกใหญ่มากเลย แวะทานข้าวร้านเจ๊กิมอาหารตามสั่งข้าวแกงก๋วยเตี๋ยวค่ะพิซซ่าสเต็กนะคะ ถ่ายรีวิวรอบๆ อยู่ในเขต อยู่ในเขตภูกระดึงนะคะ ร้านค้าค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ เรากำลังเข้าอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะฝนฝนตกแรงมากเลยท้องฟ้าแบบ โอ้โหเป็นแบบอึมครึมไปหมดเลยเนี่ย ทั่วเลย
โลกอืม
ตกหนักเลยค่ะมืดเลยตกทั่วเลย
อืม ตกหนัก
จากที่เรามาจากนู้น จากอำเภอภูกระดึงนะคะ
อืม
พอเข้าเขต จังหวัดขอนแก่นนะ
เออเนี่ยเข้าชุมแพ
เออจะเข้าชุมแพแล้วตกหนักมาก ทีแรกว่าเออเราจะไปกันต่อที่อุทยานแห่งชาติ อะไรนะน้ำพอง ตอนนี้รู้สึกว่าฝนตกหนักอะค่ะคาดว่าจะกางเต็นท์กันไม่ได้แน่ๆเลยแต่ว่าจะกลับบ้านไปตั้งหลักกันใหม่
นี่
<laughs> ใช่ค่ะ
นี่ได้หินช้างสี อยู่แล้ว
ใช่ที่แรกเราวางแผนไว้แล้วตะกี้มันแดดๆไง ช่วงเราขับมาภูภูกระดึงจะเข้าขณะทางมาอุทยานแห่งชาติภูผาม่านทางผ่าน มันก็ยังแดดๆอยู่เลยอะพอเข้าในตัวนี่แหละจะเข้าชุมแพค่ะตกหนักมาก ท้องฟ้าก็จะเป็นอย่างนี้เลย ครึ้มเทาๆเลยค่ะ เสียดายจังเลยไม่ได้ไปต่อ กลับบ้านก่อนนะคะ นี่ก็ถึงที่ว่าการอำเภอชุมแพค่ะ โรงพยาบาลชุมแพ ตกหนักมากเลยอะ